Phuket Jewelry Fair 2024 ครับเชื่อมโยงอุตสาหกรรมอัญมณีไทยสู่ตลาดโลก เพื่อที่จะส่งเสริมนะครับในการสร้างโอกาสทางธุรกิจและเครือข่าย B2B นะครับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยครับ หอการค้าจังหวัดภูเก็ตครับได้ร่วมกันกับบริษัทพีคภูเก็ตจำกัด Organization นะครับได้มีการจัดงาน Phuket Jewelry Fair 2024 ที่แกรนด์ฮอลล์ชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตเฟสติวัลครับเพื่อที่จะเชื่อมโยงอุตสาหกรรมอัญมณีไทยสู่ตลาดโลก และส่งเสริมโอกาสทางธุรกิจ และสร้างเครือข่าย B2B นะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนครับจากสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและพันธมิตรนะครับรวมไปถึงหอการค้าจังหวัดจันทบุรี สมาคมผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี สมาคมช่างทองไทย ชมรมธนาคารจังหวัดภูเก็ต สมาคมผู้ส่งออกเครื่องประดับไทย และทางด้านของ นายธีรพงษ์ช่วยชูปลัดจังหวัดภูเก็ตครับได้เป็นประธานในพิธีเกิดนะครับพร้อมด้วยนายก้องศักดิ์คู่พงศกรประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ต นางวิไลพรปิติมณอารีผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตกงสุลกิตติมศักดิ์สหรัฐเม็กซิโกประจำจังหวัดภูเก็ตประธานคณะกรรมการสมาคมการค้ากลุ่มอัญมณีเครื่องประดับและโลหะมีค่าผู้ก่อตั้งนะครับบริษัทแพรนด้าจิวเวลรี่จำกัดครับหรือว่าสมาคมช่างทองไทยและก็ภาคส่วนต่างๆครับได้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ
ซึ่งงาน Phuket Jewelry Fair 2024 ในครั้งนี้ก็จะเต็มไปด้วยกิจกรรมที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการจัดแสดงเครื่องประดับจากผู้ประกอบการชั้นนำทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ มีการแสดงแฟชั่นโชว์เครื่องประดับค่ะ บริการในการตรวจสอบอัญมณี พร้อมกับออกใบรับรองโดย GIT นะคะภายใน 24 ชั่วโมงด้วย รวมไปถึงจะมีการสาธิตเทคโนโลยีล้ำสมัยค่ะ ก็คือเรื่องของ laser marking แล้วก็การลงยาสี UV ที่จะช่วยสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมงาน อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับผู้ที่ซื้อสินค้าภายในงาน และการจัดงานในครั้งที่ผ่านมานะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่ประทับใจ เนื่องจากว่าตลอดระยะเวลา 4 วันนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเข้าร่วมงานมากกว่า 5,000 คน แต่ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติค่ะ ซึ่งกลุ่มผู้ที่เข้าร่วมส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่ซื้อนะคะ ก็คือเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน โดยจะเน้นการทำธุรกิจเป็นหลักค่ะทำให้มียอดขายเฉลี่ยนะคะ ต่อบูธสูงสุดถึง 300 ล้านบาทค่ะ ความสำเร็จดังกล่าวก็สะท้อนถึงศักยภาพของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ในการที่จะเป็นศูนย์กลางการจัดงานในการแสดงสินค้าอัญมณี ที่สามารถดึงดูดผู้ประกอบการแล้วก็นักลงทุนจากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ซึ่งงานดังกล่าวนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญสำหรับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมเครื่องประดับทั้งร้านทองร้านมุกนักออกแบบอัญมณี และ SME ครับที่ต้องการยกระดับธุรกิจสู่ตลาดโลก โดยจะให้รับคำปรึกษาและการสนับสนุนนะครับจากหน่วยงานชั้นนำ เช่น สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ และกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ โดยคุณผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถที่จะร่วมสัมผัสความงดงามของอัญมณีและเครื่องประดับในงานได้นะครับไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคมนี้ครับที่แกรนด์ฮอลล์ชั้น 1 เซ็นทรัลภูเก็ตเฟสติวัลครับหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 075-217-199 ย้ำอีกครั้งครับ 075-217-199 ครับ